เอาใหม่ ใหม่เลย อ่าอันนี้เป็นภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมทางภาคกลาง ทรัพยากรที่สำคัญเลย เนี่ยที่สำคัญเลยบ้านเรา นักเรียนท่องคำขวัญ น้ำมัน ลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลก เพราะฉะนั้นน้ำมันลานกระบือ จังหวัดไหนอะลานกระบืออะ จังหวัดอะไรคะ
กำแพงเพชร
อ่าจังหวัดกำแพงเพชรสิเพราะฉะนั้นน้ำมันแหล่งน้ำมันสิริกิติ์เนี่ยจังหวัดกำแพงเพชรนะลูกจำไว้นะเนี่ยน้ำมันน้ำแหล่งน้ำมันสิริกิติ์เนี่ยเห็นไหมคะ ที่ลานกระบือนะ เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่เขาจะทำเนี่ยก่อนที่เขาจะลงมือ สร้างอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแหล่งน้ำมันตั้งท่อข้างทางเนี่ยนักเรียนเขาต้องไปเขาเรียกว่าต้องไปถามชาวบ้านก่อนนะไม่ใช่ถึงอยู่ๆเขาก็มาสร้างเลยไม่ได้นะ เขาต้องไปสอบถามไปเขาเรียกว่าให้ชาวบ้านเนี่ยร่วมรับรู้ว่าเขาจะทำอันเนี้ยชาวบ้านเนี่ยว่ายังไงอะไรแบบเนี้ย ครูยังพากันไปเลย ครูไปรับจ้างรับจ้างเขาเรียกว่ารับจ้าง พวกครูพวกครูบูนอะไรพวกเนี้ยพากันไปนะวันหนึ่งได้ตั้งห้าร้อยนักเรียน วันหนึ่งห้าร้อยนะ เขาให้อ่ะ ตอนที่เขามาใหม่ๆเขาก็จะมาสอบถามชาวบ้านก่อนใช่ไหม มาให้ชาวบ้านวิพากษ์ก่อนว่า จะสร้างดีไหมอะไรเงี้ยแล้วสองข้างทางถ้านักเรียนไปทางลานกระบือ ไปทางไทรงามลานกระบือนักเรียนจะเห็นเลย ท่อ ท่อส่งก๊าซ สองข้างทางใหญ่ๆถ้าไปลานกระบือนักเรียนจะเห็นนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำไว้นะถ้าเขาถามว่าแหล่งน้ำมันสิริกิติ์อยู่ที่ไหนโอ้โหต้องรู้นะสิริกิติ์เนี่ย ที่กำแพงเพชรนะคะลานกระบือท่องคำขวัญได้เลยนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าเรื่องของแร่นะคะต่อไปก็จะเป็น ดินนี่เห็นไหม ถ้าในภาคกลางเนี่ยดินที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เลย นี่เห็นไหมคะเขาเรียกว่าแอ่งหุบเขาเพชรบูรณ์ที่หล่มสักเขาปลูกผักเพื่อการค้านะการค้าก็หมายถึงว่าปลูกเอาไปขายนะคะปลูกเอาไปขาย อันนี้จะเป็นเรื่องของดินต่อไปก็จะเป็นแหล่งน้ำเห็นไหมคะเนี่ย แหล่งน้ำอันนี้ขุนด่านปราการชนนครนายกนะคะเก็บกักน้ำไว้ตอนนี้ ที่ไหนที่ไหนก็น้ำเต็มหมดแล้วเนี่ย นะน้ำจะล้น จะล้นฝายล้นเขื่อนแล้วอะนะคะเนี่ยบางทีเขาก็ต้องปล่อยปล่อยบ้าง แล้วมันก็จะไปท่วมบ้านเรือน นาเสียหายหมดตอนนี้นักเรียนดูข่าวต้องดูข่าวมั้งนะพอตื่นเช้ามาเนี่ย ตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัว เราเตรียมจะเรียนใช่ไหมเราอาบน้ำแต่งตัวเราเสร็จเรียบร้อยนั่งกินข้าวหน้าทีวีเลยดูข่าวเขาเรียกว่าดูข่าวเพื่อ เพื่ออะไรเพื่อทำให้เราเนี่ยรับรู้ ความเป็นไป ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยว่าเราควรจะทำอะไรบ้าง นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รู้มีความรู้เพิ่มขึ้นว่าโอ้โหตอนนี้น้ำท่วมนะพายุมาพายุชื่ออะไรอย่างเงี้ยต้องรู้ว่าพายุมันชื่ออะไรแล้วก็มันเกิดน้ำท่วมที่ไหนจังหวัดไหนบ้างเงี้ย ทางอีสานโคราชก็มีเห็นไหมสุโขทัยเนี่ยใกล้ๆบ้านเราเนี่ย สุโขทัยเนี่ยเต็มหมดแล้ว นะเส้นทางที่ไปเส้นทางที่ไปโรงพยาบาลนักเรียน เต็มหมดแล้วตอนนี้น้ำอ่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปตรงไหนมันมีน้ำท่วมเราก็ไม่ต้องไปอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้แหล่งน้ำนะต่อไป ภาคกลางมีอะไรอีกนี่มีพืชพันธุ์ธรรมชาติสัตว์ป่าเต็มไปหมดเลยนี่ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเนี่ยเขาวงอย่างเงี้ยนะคะ จะมีป่าเบญจพรรณเยอะมากนะคะ อ่าอันนี้เป็น พืชพันธุ์ธัญญาหารเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าภาคกลางเนี่ย จะประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร แล้วก็อีกยี่สิบเอ็ดจังหวัดนี่เริ่มตั้งแต่กำแพงเพชรมาเลยเห็นไหมคะ กำแพงเพชรเป็นเขาเรียกว่าภาคกลางตอนบนใช่ไหมกำแพงเพชรเริ่มกำแพงเพชรเสร็จแล้วก็ต้องขึ้นเลยนักเรียน ลงเขาเรียกว่าลงนะไม่ขึ้นถ้าขึ้นก็จะขึ้นเหนือลงลงไปทางนครสวรรค์เนี่ยไปชัยนาทนครนายกนครปฐมอะไรเงี้ยไปเลยเนี่ยเห็นไหมนครสวรรค์ เนี่ยเริ่มไล่ไปเลย ไล่ไปจนไปนู่นเลยนนทบุรีปทุมธานีเลยเห็นไหมไปถึงปทุมเลยนะพระนครศรีอยุธยาแล้วก็มารอบนอกเราเนี่ยรอบนอกเรานี่ก็คือพิจิตรพิษณุโลกเนี่ย เห็นไหมคะไปถึงไหน ภาคกลางไปถึงไหนคะสมุทรสงครามสมุทรสาคร สระบุรีสุโขทัยสุพรรณบุรีอ่างทองอุทัยธานีเห็นไหม เยอะมากเลยนะตั้งยี่สิบเอ็ดจังหวัดอ่ะนักเรียนคิดดูสิภาคกลางเนี่ย ทั้งหมดมีตารางกี่ตารางกิโลเมตรรวมกับกรุงเทพด้วย สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตรเยอะมาก
แปดค่ะแปดแปดค่ะ
เยอะมาก แปดพัน เอ้ย แปดหมื่น แปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะอันนี้เยอะมากแล้วก็มีตั้งยี่สิบเอ็ดจังหวัดเพราะฉะนั้นมันเยอะภาคกลางเนี่ยนะคะให้เรารู้ว่าจังหวัดเราก็อยู่ภาคกลาง นะคะ แล้วก็รอบๆรอบๆจังหวัดรอบๆจังหวัดเราเนี่ย รอบๆจังหวัดเราเริ่มตั้งแต่ไหนสุโขทัยที่ติดจังหวัดเราเนี่ย พิษณุโลกพิจิตรเนี่ยที่ติดจังหวัดเรานะ มีอะไรอีก ที่ติดกับจังหวัดของเราเนี่ย นครสวรรค์
นครสวรรค์
เออเนี่ยติดจังหวัดเราเนี่ย นะคะรอบๆก็คืออยู่ภาคกลางหมดนะคะ อ่าอันนี้รู้แล้วนะต่อไป ต่อไปนี่มีอุตสาหกรรมอะไร ที่สระบุรีจะมีอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ก็คือทำในการก่อสร้าง เวลาเขาก่อสร้างทำบ้านทำโรงเรียนทำอะไรสถานที่อะไรต่างๆเขาก็ใช้ปูนซีเมนต์นี่แหละทำนะคะก็ต้องมาเขาเรียกว่าเอาต้องเอามา ทำอะไรคะผสมนะคะผสมให้มันเป็นปูนซีเมนต์นะคะนี่ นี่นี่นี่ลานนี้น่าไปเที่ยวเห็นไหมคะเนี่ยนักเรียนไปเที่ยวเปล่า ได้ไปเที่ยวไหม อันนี้การค้าการบริการ นี่อันนี้สนามบินสุวรรณภูมินะสสนามบินสุวรรณภูมิ นะคะ ล่ะเนี่ยเนี่ยอันนี้สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยอย่างภาคกลางบ้านเราเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้สุโขทัยเนี่ย ถ้าจังหวัดเราก็มีนี่ไงที่เราไปเที่ยวบ่อยๆอ่ะ ของเราอะคืออะไรอุทยานกำแพงเพชร นี่เป็นมรดกโลกแล้วนะอุทยานกำแพงเพชรของเราเนี่ย เพราะว่าพระเทพเนี่ยมาเปิดตั้งแต่ปีสามสี่แล้วนะคะ เนี่ยสุโขทัยเห็นไหมคะถ้านักเรียนไปเที่ยวก็สวยสวยงามเหมือนของเรานี่แหละนะคะสวยงามมาก อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอันนี้เพชรบูรณ์ภูหินร่องกล้าเพชรบูรณ์เนี่ยนี่น่าไปเที่ยวเห็นไหมคะ มีลานหินปุ่มด้วยเป็นตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดเลย นะคะ อ่ะมีอะไรอีกไหนดูซิ ในหนังสือนักเรียนก็มีนะอันนี้ ให้ดูรูปนี่อ่ะอันนี้คืออะไร นี่ ตลาดน้ำอัมพวาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ตลาดน้ำอัมพวาไม่มีแล้วตอนนี้ เพราะอะไร โควิดนักเรียน โควิดมาก็เลยไม่มีเลยคนก็เลยเพราะว่าขายไม่ได้ก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันโควิดมาเขาก็เลยขายไม่ค่อยได้นะคะอันนี้คลองลานบ้านเราเนี่ยตอนนี้น้ำท่วม น้ำป่ามานะคะคลองลานเนี่ยน้ำป่ามาเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้อง หยุดไว้ก่อนนะคะ แต่ก็เห็นมีคนไปเที่ยวอยู่นะ แต่ช่วงนี้น้ำป่ามันมาน่ากลัวนะคะ
ผมเคยไปเที่ยวครับ
ไปไหม ไปเที่ยวมาหรอ
เคยครับลงไปเล่นนะ
หรอ แต่ช่วงนี้น้ำน้ำป่ามาก็เลยก็อาจจะ หยุดก่อนหรือเปล่าแต่ว่าครูก็ดูข่าวก็ยังเห็นมีคนไปเที่ยวอยู่นะแสดงมันเป็นบางที่มั้งมันเป็นบางจุดหรือเปล่า นะ มันเป็นบางจุดนะ อ่าอันนี้
น่าจะใช่ค่ะครู
นะ
น่าจะใช่
เนี่ย นะภาคกลางก็มีเท่านี้แหละอันนี้คือภาคกลางภาคกลางเนี่ย เราอยู่จังหวัดเราอยู่ภาคกลางเนี่ยแหละนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างว่า มีจังหวัดอะไรที่อยู่ติดกับจังหวัดเราบ้างอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะลองมาดู เพชรบูรณ์อันนี้เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์เนี่ย ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง